The young Tatsuya knows how to get things done.
มา มาครับ นะครับ
This is just the beginning.
ตอนเล่น ในสีนะครับ
Soon, the world will hear my name.
ต้องใช้ปืนที่ยามต้องใช้ปืนที่มีราคาห้าร้อยนะครับ แล้วก็ มีเสือซองควงนะครับ ก็ใช้ปืนไซ ยู เอ็น พี เอ เก้าสิบ เอ ที่ถ่ายที่ เอส เค เอส ได้นะครับ
พบศัตรูแล้ว
ในช่องผมช่องนี้ผมไม่ได้เหลือนะครับ
First blood.
พบศัตรูแล้ว
นี่นะครับเห็นไหมครับ มันไม่น่าว่าเป็นปืนให้นะ เออ ผมเหลือคนเดียวแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมจะเล่นที่สูงนะครับ ค่อนข้างนี้มันเหมาะกับเล่นที่สูงนะครับ ไม่ไม่เหมาะกับเล่นที่ต่ำนะครับ ถ้าวงกินนะ วงกินให้เราเลยนะ
Double kill.
พวกเราคิดว่าเขาเป็นโปรไหมครับ นี่นะครับ
When one opportunity closes a door,
ถ้าเป็นแบบนี้
you can just bust that door back open.
แน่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 ให้เลือก เอ็ม พี ไฟ นะครับ
ไปตรงนั้น
แล้วมาซื้อถูกนะครับ เอสกิลลืมบอกเลย เออ ทัศยะ วูฟ่า โจตา กับ อะไรนะ แม็กซิม มีแค่นี้เลยนะครับ
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ไปตรงนั้น
ซ้ำเลยนะครับ ต้องหาที่กำบังไม่ก็ airdrop นะครับ ตัวเดิมนะครับที่มันยิงผมตอนตาแรก อะไรขึ้นครับ ผมบอกหน่อย
One opportunity closes a door,
ผมถามหน่อยกิจกรรมอันนี้มันคือกิจกรรมอะไร
you can just bust that door back open.
ครับ ถ้าคุณอยากไม่อยากเล่นตองกวงก็มาเล่น
ขอของหน่อย
เอ็มพีสี่สิบ หรือ เอส วี ดี ก็ได้นะครับ ครับ
ตึงจัด
เมื่อกี้ผมก็ไฮไลท์ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว แล้วผมก็ตาย เอ้าผมเห็นศัตรูนะครับ ผมตั้งไอวอลไป ผมใช้ภาษียะ ผมกดไอวอลไม่จำกัด เข้ามาดู
ช่วยด้วย
ผมยิงไม่โดนครับ ทำไมมันยิงผมโดนทุกนัดเลยครับ มันโกงนะครับ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยแกที่ผมเล่นระยะใกล้ นี่ก็คือไม่ได้ใส่ตั้งค่านะครับ คือมันจะโหดมากเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ผมไต่แรงค์ สี่วีสี่เยอะ เลย
When one opportunity closes a door,
ผม ไม่มีเวลามาลง คลิปนะครับ
you can just bust that door back open.
ผมไต่แรงค์สี่สี่เพื่อการ เพื่อการทำช่องที่ให้ความแนะนำนะครับ เพราะช่วงนี้ผมต้องช่วยแม่ทำงานนะครับ ผมอยู่ปสองเองนะครับ ผมต้องมา live stream มาทำอะไรนู่นนี่นั้นนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมโดนยิงจากระยะไกลใช่ไหมครับ ผมไม่เห็นตัวมันแต่มันยิงผมได้ไงครับ ยิงไป ขนาดผมลากแล้วนะครับ มันเก็บปืนผมไม่ได้นะครับ โอ้ โดนซ้ำศพครับ มาครั้งนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดูจริงๆเลยนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ จะมาสู้ๆในการลงคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่มีคนเล่นด้วย ผมไม่มีคนอะไรด้วยเลยนะครับ ผมต้องการคนดีๆมีน้ำใจ ช่วยกดไลค์กดซับให้ผมนะครับ ถ้า พวกเรา พวกคน ดู
The young Tatsuya knows how to get things done.
พวก อะไรทั้งหลาย มากดใจให้ผม ผมก็จะมีกำลังใจลงคลิปนะครับ ถ้าไม่มีใครมาทำให้ผม ผมก็ไม่มีกำลังใจลงคลิป แล้วผมก็จะ ไม่ได้ลงคลิปอีกตลอดหลอดไปเลยนะครับ ใครที่ฝากกดติด ใคร ใครที่มากดติดตามแล้วก็ดีเลยนะครับ พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ใครที่ยังไม่กดก็ไม่ต้องกดนะครับ นะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพื่อนใช้อันนี้นะ ให้เราอ้อมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ
ช่วยด้วย
กิลคูลดาวน์
Double.
สามนัดไม่ตายครับทุกคน สามนัดไม่ตายครับ ไม่ผมตาย มันยิงผมสองนัดครับ
When one opportunity closes a door,
ผมยิงมันสาม นัดครับ
you can just bust that door back open.
พี่น้อง ครับ ผมได้ Desert มาแล้วนะครับ ต่อไปถ้าไม่มีซองควง เอาสองปืนนี้ได้ครับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ หรือเรียกว่า ซองใหม่ ซองยาวก็ได้นะครับ หรือจะเรียกฉบับพวกคุณก็ได้นะครับ พวกพี่ๆคนดูจะเรียกแบบไหนก็ เชิญนะครับ ผมคอยฟังคำแนะนำอยู่นะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมโดนเล็งนะครับ ผมก็จะตั้งไอวอลนะครับ แต่ผมรู้ได้ว่าตั้งไอวอลมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
First blood.
เลยผมต้องจำเป็นที่ต้องลงนะครับ นี่นะครับ เข้าหัวแล้วนะครับ พูดเข้าหัวซะด้วยนะครับ จะมาชุบเพื่อนนะครับ
ขอบคุณนะ
ชุบเสร็จ ผมจะ ขึ้นไปเก็บของ คุงคุงคุงซากุระ ที่ผมยิงได้นะครับ ก็ผม รู้สึกใช่ไหม ผมก็จะมาแอบหลังไอวอลที่เพื่อนสร้างนะครับ เพราะผมแน่ใจว่าไม่มีศัตรูแล้วนะครับ ผมก็จะมาทางนี้นะครับ แล้วก็กลับมาครับให้เพื่อนเป็นตัวล่อให้นะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
เป็นไงครับ เทพไหมครับ ครับผลงานผลงานที่ ผมเคยทำ
ของอยู่นี่
คนที่ติดตามผมมานานๆก็จะเห็นผมมีสองรหัสนะครับ
ขอของหน่อย
รหัสนั้นโดนแฮ็กแล้วผมต้องมาเล่นรหัส ฝากไปทวงรหัสผมคืนด้วยนะครับ ไปจบตานี้เดี๋ยวผมให้ไปดู ยู ไอ ดี รหัสเก่านะครับ
ขอบคุณนะ
ไปแฮ็กมันคืน แล้วมาให้ผมก็ได้นะครับผมอยู่ท่าสว่างนะครับ สว่าง ย้ำอีกทีท่าสว่างนะครับ
ไปตรงนั้น
ยังไม่ได้กดติดตามอะไร ก็ ทำใจได้เลยนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมก็เคยลงคลิปมา นานแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครกดติดตามช่องผมเลย
ขอของหน่อย
ผมทำไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดีนะครับ ผมว่าผมจะ สู้ต่อไปนะครับ อย่าท้อแท้นะครับถ้าคลิปพวกคุณไม่มีคนดูหรือคนติดตามนะครับ อย่าท้อแท้นะครับ ท้อแท้ไปก็ไม่มีอะไรนะครับ ศัตรูเจ็บแล้วนะครับ เราวิ่ง
ขอบคุณนะ
ผมก็ เพื่อที่จะ มาดักศัตรู ศัตรูที่สาม อะไรหรอก คือเราจะไม่ได้เลยนะครับ ผมตั้ง
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
คนครับ ผมจะมา แจกใจ ให้คนดูท่านนี้ด้วยนะครับ ครับ คนดูท่านนี้ เคยมาเล่นเกมกับผม ตอนนี้เขา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดังนั้นที่รหัสที่ชื่อว่าเมโซ คนนั้นแหละครับ ที่มาเล่นเกมกับผม ประจำ แล้วผมก็ชอบเล่นกับเขา เขาเล่นเก่งมาก เขาเคยขึ้นเกมตั้งสามครั้งนะครับ ครับ พัฒนาไม่เคยทำร้ายใคร
ขอบคุณนะ
ยกเว้น มันมีสองตัวนะครับ ผมก็ ตั้งไอ้บอก วัด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมกำลังมา ตอนนี้ผมไม่เห็นศัตรูนะครับ ก็จะวิ่งไป ไปเลยครับ ฝ่ายภูมิด้วยนะ ผมเป็นเหมือนคนเล่นโปรเลยนะคะ
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
อย่าไปดูถูกใครในภายนอกนะครับ ต้องไปดูภายในเขาให้ด้วยนะครับ ดูครับ ดูภายนอกทุกคนดีนะครับ มันหนึ่งสุขสามนะครับ
ขอของหน่อย
สามนะครับ อย่าดูเพื่อนผมไปดูถูก ของคุณค่าเกินไปนะครับ ก็คือนะครับคือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอไอซ์วอลหน่อย
โดนล้านนะครับ โดนนะ ผมจะมาซ้ำศพเพื่อเก็บเงินนะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ เล่นเกม Free Fire นะครับ มันมีคนโยนระเบิดใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ให้เขาโยนระเบิดนะครับ ผมเพื่อนไม่ไหวนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อย่า ออกนะครับ
When one opportunity closes a door,
ของอยู่ นี่
you can just bust that door back open.
ภาย ภายนอกนะครับ ว่าแต่สินใครคนหนึ่งเลย ภายนอกนะครับ ก็จะส่งไปถึงเพื่อนด้วยนะครับ
ขอของหน่อย
ผมเตือนเพราะความหวังดีนะครับ ถ้าพวกคุณดูถูกคนที่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แต่งกาก แต่เหมือนโปร นะครับ คุณไม่ต้องตกใจอะไรมากก็ได้นะครับ เขาอาจจะเป็นคน
ช่วยด้วย
สังคม
ขอบคุณนะ
ไทย ครับ จบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
การ ศพแทนก็ได้นะครับ นี่ครับ รหัสนี้ ก็ จะเน้นไปที่การเล่น เอ ดับ ส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนครับ มือไหนติด ติดก็คือ แปด ปี มันจะย้อนยุคไป ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะบอกการ อะไรเก่าๆของมันด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นเกม Free Fire ตามคนอื่น ฮะ ผมสองนัดครับ ที่ผมใส่เกราะสี่หมวกสี่นะครับ ผมว่ามันเปิดโปรนะครับ บ๊ายบายครับ